หน้าที่หน้าที่ของตา เธอรู้ไหมว่าเขามีไว้ดู หน้าที่หน้าที่ของหู จะบอกให้รู้ เขามีไว้ฟัง จมูกมีไว้ดมกลิ่น ปากลิ้นเอาไว้ชิมรสชาติต่างๆ สองเท้าเอาไว้เดินย่าง สองเท้าเอาไว้เดินย่าง ส่วนมือสองข้างไว้หยิบจับของ
ภาพแรกนะคะเป็นภาพของรูปศีรษะ คำศัพท์นะคะ H E A D ออกเสียงว่า head แปลว่า หัวหรือศีรษะนะคะ ใบหน้านะคะ คำศัพท์ว่า F A C E ออกเสียงว่า face แปลว่า ใบหน้าค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เป็นรูปภาพของตา คำศัพท์นะคะ E Y E ออกเสียง eye แปลว่า ตาค่ะ ภาพถัดมานะคะ เป็นรูปของจมูกใช่ไหมคะ คำศัพท์นะคะ N O S E ออกเสียงว่า nose แปลว่า จมูกค่ะ ค่ะ รูปปากนะคะ คำศัพท์ค่ะ M O U T H mouth แปลว่าปากค่ะ ค่ะ รูปหูนะคะ คำศัพท์ค่ะ E A R ออกเสียง ear แปลว่า หูค่ะ ไหล่นะคะ คำศัพท์ว่า S H O U L D E R ออกเสียงว่า shoulder แปลว่า ไหล่ค่ะ มือค่ะ H A N D ออกเสียงว่า hand แปลว่า มือค่ะ หัวเข่า คำศัพท์นะคะ K N E E ออกเสียงว่า knee แปลว่า หัวเข่าค่ะ เท้า คำศัพท์ F O O T ออกเสียงว่า foot แปลว่า เท้า นิ้วเท้า T O E L ออกเสียงว่า toe แปลว่า นิ้วเท้าค่ะ เด็กๆ คะ เรามาร้องมาเล่นมาเต้นเพลงร่างกายของเรากันเถอะค่ะ อ้าวทุกคนพร้อมกันหรือยัง งั้นเราไปกันเลยค่ะ
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Shoulders, knees and toes, knees and toes. Shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Shoulders, knees and toes, knees and toes. Knees and toes, knees and toes. Knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Knees and toes, knees and toes.
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Mai, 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 Numai, numai, numai ei, chipul tău și dragostea din tei.